ไหลกันไปต่อแหมวันนี้จริงๆไม่อยากมาลุ้น scatter นะเนี่ย แต่กลายเป็นว่าไม้ธรรมดาแตกดีกว่านี่ไง10มาอีกดีโอ้โหสุ่มมาแบบนี้ แหมโอ้เลย scatter เข้าตอนนี้ ว้าวจะมีอะไรดีไปกว่านี้อีกหรือเปล่าครับทุกคนโอ้โห scatter มาเข้าตอนนี้แต่ก็ยังถือว่าไม่แย่ A มาหนึ่ง A มาหนึ่งแล้ว scatter โผล่มา ตัด A ต้อง A ดิไปดิขึ้นคูณห้าขึ้นคูณห้าไว้สองอู้แตกจังหวะนี้สุ่มอีกสองแถว ว้าวมากระปะคูณห้าอีก คูณไปดิ ขาดอีกตัวเดียวขาดอีกตัวเดียว มาไหม ยังแตกต่อเนื่องโอ้หัวใจจะวาย มาอีกหนึ่งสุ่มโอ้ยแตกก่อนแตกก่อนสุ่มสุ่มต่อสุ่มต่อ มา เงินไป เอ้ยสุ่มสามช่อง คิวโอ้โห แตกไม่พักแตกไม่พักรอบนี้มาสี่ช่องดูสิ scatter หลายรอบแล้วนะ2 3 4อู้เป็นวายใจหายแวบ จบกันไปที่ชุดนี้ดูซิว่าได้กันไปเท่าไหร่ครับ ขึ้นไหม โอ้14,000ว้าวอันนี้บอกได้เลยแหมดีงามพระราม16อย่างเงี้ยครับ มาดูซิ สุ่มโอ้มีสุ่มมีวาย มาสุ่มมาโอ้มีก้าวแตกก่อนมาอีกมาคูณห้าสุ่มมาโบโบโอ้โหแม่นางหน้ามนล่อไปเกือบหมดกระดานรอบนี้บอกได้เลยว่าแจมโบ โอ้โห ไปแล้วครับไหลไปครับไหลไปครับอย่าหยุดอย่าหยุด mega ไปดิอย่าหยุด mega ไปดิขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกจะจบที่เท่าไหร่ สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็อยู่กับเฮียชัยแลมโบ กันเหมือนเคยวันเว้นวันเวลา2 ทุ่มที่ช่อง YouTube เฮียชัยแลมโบนะจ๊ะ แหมวันนี้ดูซิว่าเกมไหนจะนำโชคให้กับเฮียวันนี้เฮียจะพาทุกคนไปเที่ยวญี่ปุ่นนะจ๊ะญี่ปุ่นแหมมีปีศาจกับปะมีจิ้งจอกมีแม่นางหน้ามนอีกแล้วดูสิมาวันนี้ทุน 4,000 ไม้ 400 จะรุ่งหรือจะล่วงเดี๋ยวไปดูกันนะสุ่มมา นี่ไงก้าวมาดีก้าวมาดีไปอีกสุ่มมาอีกอะไรมาเค ไม่มีไม่เป็นไรไม่มีไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนี่มันเพิ่งจะเริ่มต้น ดูสิหยุดมา scatter scatter เริ่มมาเฮ้ยสุ่มสองช่อง สุ่มสองช่อง อุ้ยสุ่มเหมือนกันนี่ไงมีวายไปดิคูณสองไปอีกจ้าไปอีกจ้าขึ้นคูณสาม แหม่ไม่ไหลแต่ก็ยังถือว่าไม่แย่ A มาหนึ่ง A มาหนึ่งแล้ว scatter โผล่มา เอต้องเอดิไปดิขึ้นคูณห้าขึ้นคูณห้าไว้สองอู้ แตกจังหวะนี้สุ่มอีกสองแถว ว้าวมากระปะคูณห้าอีก คูณไปดิ ขาดอีกตัวเดียวขาดอีกตัวเดียว มาไหม ยังแตกต่อเนื่องโอ้หัวใจจะวาย มาอีกหนึ่งสุ่มโอ้ยแตกก่อนแตกก่อนสุ่มสุ่มต่อสุ่มต่อ มา เอาเงินไป เอ้ยสุ่มสามช่อง คิวโอ้โห แตกไม่พักแตกไม่พักรอบนี้มาสี่ช่องดูสิ scatter หลายรอบแล้วนะ2 3 4อู้เป็นวายใจหายแวบ จบกันไปที่ชุดนี้ดูซิว่าได้กันไปเท่าไหร่ครับ ขึ้นไหม โอ้14,000ว้าวอันนี้บอกได้เลยว่าสุดจัดครับสุดจัดประหลัดไม่ได้บอกเพราะเฮียชัยบอกเองโอ้โหแล้ว10มาอีกรอบนี้เกือบหมดกระดาน แต่คูณ2ไปดิแต่คูณ2ไปดิ scatter หล่นมาอีกแล้วแหม ใจคอไม่ค่อยดีเฮ้ยมีสุ่ม2ช่อง มีสุ่ม2ช่องมีวายโอ้โหตายแน่นอนคูณ5นี่ไงเกมดีที่ถูกลืมนะทุกคนบอกเลยว่าต้องเวลานี้เท่านั้นอยาก บอกได้เลยว่าอยากบอกเลยว่าวันนี้เฮีย สุดจัด ไปอีกไปอีกไปอีกขึ้นคูณ2ต่อ scatter มีวายโอ้แตกจิ้งจอกคูณ2อย่างดีนี่ไงเคมาดิเคมาดิแม่นางหน้ามนแม่นางหน้ามนไม่มาแต่9มาโอ้ ไม่แตกต่อจบที่คูณ4เมื่อกี้ ดูดิไปไงต่อไปไงต่อ scatter โอ้กระปะเต็มช่องเสียดาย สุ่ม3แถวสุ่ม3แถวจิ้งจอกมา แตกยกกระดาน ว้าวดีงามพระราม16อีกแล้วครับ แหมดีงามพระราม16อีกแล้วครับ มาดูสิ สุ่มโอ้มีสุ่มมีวาย มาสุ่มมาโอ้มี9แตกก่อนมาอีกมาคูณ5สุ่มมาโบโบโอ้โหแม่นางหน้ามนล่อไปเกือบหมดกระดานรอบนี้บอกได้เลยว่าแจมโบ โอ้โห ไปแล้วครับไหลไปครับไหลไปครับอย่าหยุดอย่าหยุดเมกาไปดิอย่าหยุดเมกาไปดิขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกจะจบที่เท่าไหร่ 24,000 เป็น super mega ว้าว บอกได้คำเดียวเลยครับว่าสุดจัดประหลัดไม่ได้บอกเพราะเฮียใจบอกเอง ไหลกันไปต่อแหมวันนี้จริงๆไม่อยากมาลุ้น scatter นะเนี่ย แต่กลายเป็นว่าไม้ธรรมดาแตกดีกว่านี่ไง10มาอีกดีโอ้โหสุ่มมาแบบนี้ แหมอู้เลย scatter เข้าตอนนี้ ว้าวจะมีอะไรดีไปกว่านี้อีกหรือเปล่าครับทุกคนโอ้โห scatter มาเข้าตอนท้ายแบบนี้ ไม่รู้จะพูดยังไง นี่ไง นี่ไงไปอีก ดูดิ หมุนฟรีหมุนฟรี เฮ้ยโอ้โหไม่เข้าเลยเหรอ ใจคอไม่ค่อยดี ไหลไปไหลไป ไหลไป เฮียชัยรอได้เพราะเฮียไม่รีบขอให้แตกสักหน่อยแตกทีนึงนี่ขอให้แตกหนักๆนะไม่แตกอย่างนี้เฮ้ยโอ้โหเหลือ2ไม้ จะไม่แตกกันเลยเหรอ2ไม้เอาหน่อยเอาหน่อยโอ้โหให้สักครั้งหนึ่งเหอะให้หน่อยไม้นี้ โอ้โห ตายห่าเข้า scatter แต่ไม่แตกเลยแต่ถามว่าวันนี้ยอดรวมที่ได้ไปก็ไม่ธรรมดานะครับทุนมา 4,000 ไม้ 400 ได้กลับไป 46,000 ว้าวแม่บอกได้คำเดียวเลยว่าวันนี้ สุดจัดนะจ๊ะ แล้วก็สำหรับใครที่ดูแล้วชอบอกชอบใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเฮียด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า